นำข้าวเปลือกไปขายหลายที่นำราคามาเฉลี่ยกัน นี่ฉันคิดว่าแล้วเธอคิดว่าโรงสีเนี่ยเขาไม่คุยกันเหรอ ถูกไหมเออ นำข้าวเปลือกไปขายเองในตลาดอื่น ตลาดไหน เผื่อเจอลูกค้าอันนี้เหมือนซื้อหวยเนาะ เอาเอาใบหน้าเข้าสู้ เกิดสมมติว่าเราสวยใช่ไหมเจอคนหนึ่งอุ๊ยน้องสวยจังเลยพี่ให้ราคาแพงอันนี้ขายข้าวเหรอลูกนะไม่ใช่แล้วถูกไหมลูกเออบ่ได้เด้ ต่อมาลูกนำข้าวเปลือกไปบรรจุถุงขายปลีกตามตลาดนัดหรือชุมชนอื่นที่รับซื้อข้าวเปลือกข้อนี้ดีนะ แต่ดูก่อนเผื่อมีข้ออื่นดีกว่า นำข้าวเปลือกไปแปรรูปเป็นข้าวสารและจัดจำหน่ายผ่านทางตลาดหลายประเภทอันนี้มันจะเหนือกว่าตอนที่มีหลายประเภทไงแล้วมีคำว่าอะไรด้วย เออบางคนขายออนไลน์รวยเลย แถวบ้านครูอ่ะมีอยู่คนหนึ่งเขาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์อ่ะ นำเข้าจากจีนอ่ะเป็นเพื่อนเล่นกับครูสมัยเด็กๆอ่ะตอนนี้รวยเป็น ยี่สิบสามสิบ ล้านแล้วขายออนไลน์อย่างเดียวเลยเอออ่ะต่อมาข้อที่สี่แต่ที่รักสิริกัลยาเป็นผู้หญิงรูปร่างอ้วน นะอันนี้ไม่ได้บูลลี่ใครเด้อ น้ำหนักมากเกินเกณฑ์มาตรฐานชอบรับประทานอาหารจำพวกของทอดขนมหวานน้ำอัดลมหมูกระทะโอ้โห ครบทุกอย่างไม่น่าจะรอดถ้ารับประทานขนาดนี้ วันหนึ่งถ้าสิริกัลยามาปรึกษาเรื่องรูปร่างของเธอกับนักเรียนซึ่งเป็นคนรูปร่างดี ชอบเล่นกีฬานักเรียนจะทำยังไง ข้อหนึ่งอีนี่แลดูแบบ ข้อหนึ่งแลดูแบบไม่ค่อยรักเพื่อนอ่ะ แก สมัยเนี้ยไม่มีใครเขาสนใจเรื่องรูปร่างแล้วแกจะอ้วนจะผอมก็ไม่เป็นไรหรอกมั่นใจไปเลย real size beauty หนูคิดว่าอีนี่จริงใจไหม เออเหมือนแบบว่าปล่อยให้มึงอ้วนไปกูสวยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเออหนูมันมี beauty สองแบบนะ ก็คือ standard กับ real size real size beauty กับ standard beauty คือ real size beauty คือเราไม่ต้องสนใจอะ ว่ายังไงเราภูมิใจในรูปร่างของเราเข้าใจไหมเออ